สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ เพราะความรักความผูกพันล่าสุดน้องพลอยน้องเพชรไปส่งแม่แอนที่สนามบินเกิดภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะครับอยากจะไปกับแม่แอนกอดคอแม่แอนแน่นเลยเห็นแล้วแบบนี้ รู้ถึงพลังแห่งความรักเลยนะครับ
หนูจะไปไหน
อยากไปกับแม่ อยากไปกับแม่
เนี่ยไปกับแม่
แม่ไปร้องเพลงแป๊บเดียว อยากไปกับ
เดี๋ยวแม่ก็มา เดี๋ยวแม่ก็มา
อยากไปกับแม่
โอ้ย
อยากไปด้วย
<laughs> อุ้ยได้ไงเสียงเครื่องแล้ว เสียงเครื่องแล้ว
อยากไปกับแม่ อยากไปกับแม่
เออ
เห็นภาพแบบนี้แล้วแอดมินเชื่อว่าหลายๆคนคงน้ำตาซึมไปกับน้องพลอยน้องเพชรอย่างแน่นอนนะครับแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เล่นสนุก
มาเลยไปหา หน้าบ้าน
ฮะ
ไปหาลอกบ้าน ผู้ในกระต่ายไปหาลอกบ้าน ปลาหา มันลอยไปตรงนู้น บนฟ้า
เออ
มันก็ปล่อยไปตรงนู้นครับ
ไม่ไปนะคะ ไม่ไปนะคะไม่ค่ะไม่ออกไปค่ะ ยังค่ะยังเพราะว่า มันยังเช้าอยู่อย่าเพิ่งออกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่คนที่เรียกคุณตาลอยไปบนฟ้าเลยอยู่บนลอยบนฟ้าเลยเนี่ย ที่ก็จะกลับมานะ
ไปไม่ได้แต่จามอยู่ข้างนอก จริงๆ ถอยมาถอยมาเร็ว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 ถอยมายายเห็นอยู่ ตาจามดึงลูกโป่งไปอ่ะเพื่อจะให้น้องเพชรน้องพลอยไปหาน่ะ
เอาลูกโป่งมันหายไปไหนอ่ะ
อะไรนะคะ
ลูกโป่งอ่ะ
ลูกโป่งอ่ะ
แสง
จ๋า
ลูกโป่งหายไปไหนอ่ะ
ลูกโป่งไปหาตาจามแล้ว เอ้า
จับกลัวไหมที่จับอ่ะ
ฮะ
พี่จับกลัวไหมอ่ะ
กลัวค่ะพี่จามกลัวลูกกลัวแล้วก็ดึงลูกโป่งน้องเพชรน้องพลอยไปเลยอ่ะ
เพชรไฟนั่งอยู่ไหมไม่ได้ ไม่เดียวครับ อยากกดเลย
เปียกหมดเลย
น้องน้องหนูอยากเล่น เอารองเท้าเรา
ดูนางเงือกดินางเงือกลงน้ำแล้วตอนนี้ <laughs> จับนางเงือกละ เออ
เดี๋ยวไฟดาไป